ข่าวดี งานมาเก๊าเงินเดือนสูงสุด เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท จากกรมการจัดหางาน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับใครที่อยากไปทำงานต่างประเทศ กรมจัดหางานได้ประกาศรับสมัครคนหางาน เพื่อไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊ากับนายจ้างบริษัทกาแล็กซี่ครั้งที่สี่ครับซึ่งรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานที่ประเทศมาเก๊ากับนายจ้างบริษัท Galaxy Entertainment Group ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยมีตำแหน่งว่าง เจ็ด ตำแหน่งจำนวน สามสิบสี่ อัตราด้วยกัน ไปดูกันว่ามีตำแหน่งอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ตำแหน่งแรก ตำแหน่งพนักงานต้อนรับลูกค้า วี ไอ พี จำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ เจ็ดหมื่นแปดสิบ บาท ถึง เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความสามารถครับ ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งกัปตัน รับจำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้างจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับตำแหน่งที่สามที่เปิดรับคือตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟจำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ ตำแหน่งที่สี่ ตำแหน่งบาร์เทนเดอร์หรือบาร์เทนแดนซ์รับจำนวน ห้า อัตราครับ ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือประมาณ ห้าหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทไทยครับ ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งพนักงานฝ่ายต้อนรับ วี ไอ พี จำนวน สอง อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนครับ ตำแหน่งที่หก ตำแหน่งพนักงานนวดสปา จำนวน สอง อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นแปดร้อยแปดสิบสอง บาทครับ และตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งพนักงานนวดฝ่าเท้าจำนวน สิบ อัตรา ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญมาเก๊าต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยตกเดือนละประมาณ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทครับ ซึ่งทุกตำแหน่งต้องสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ระดับดี และมีประสบการณ์การทำงานที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าไปดูคุณสมบัติและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์และเพจ Facebook ของแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง ฝ่ายจัดส่งไปทำงานไต้หวันและประเทศอื่นของกรมการจัดหางาน หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากไปทำงานมาเก๊านะครับ เปิดรับสมัครช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการสมัครที่กรมการจัดหางานที่เว็บไซต์ หรือ Facebook ของกรมการจัดหางาน หรือ Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง หรือโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ครับ